สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปของ 24 ชั่วโมง Blox Fruits นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะมาติดตามชีวิตของ REDX กันนะครับ ว่าในการผจญภัยใน map Blox Fruits เนี่ย จะดุเดือดแล้วก็มันกันแค่ไหนนะครับ โอเคครับ งั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเสียเวลามากเกินไปนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปหาโค้ดมาก่อนนะครับ ผมก็ได้โค้ดมาเพียบเลยนะ ไปหามาจากใน YouTube เนี่ยแหละ ได้มาแบบเยอะจะจัดบอกเลยว่ายาวๆ ใช่ครับ และอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเรามาเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย มันจะมีแค่หมัดอย่างเดียวนะครับ แบบตัวเปล่าๆเลยนะ เอาหมัดเนี่ยไปต่อยกับมอนนะ คือผมก็ไม่ได้เติมโยรุให้กับ REDX นะครับ ดังนั้นเนี่ย REDX ก็ต้องอดทนในการใช้หมัดต่อยมอนไปก่อนนะ แต่ยังไงนะครับ REDX ก็ต้องได้โยรุนะครับ แต่แค่จะได้ตอนไหนเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีนะ อดทนไปก่อนนะ REDX สู้ๆนะ เอาหมัดต่อยไปก่อนแล้วกัน และนี่ก็เป็นมอนตัวสุดท้ายนะครับที่ REDX เนี่ยจะต่อยมันแล้วก็สำเร็จ quest นะครับ ซึ่งก็ดูเดือดอยู่พอควรเลยนะ ดูเลือดสิ เหลือแค่ 16 อ่ะ <laughs> เกือบจะตายเอานะ บอกเลย และอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคน
อะเฮือ กูตุย
ใช่ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ โดนมอนฆ่าตายครับ <laughs> แน่นอนนะว่าผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ยก็ต้องโดนมอนฆ่าจนตายนะ และผมเนี่ยก็ได้ให้ REDX นะครับต่อยไปเรื่อยๆนะครับจนมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับว่าบอสมันเกิดนะครับ
มีประกาศแจ้งเตือนมานะครับว่า บอสอารองจะเกิด แต่ผมก็ไปตีไม่ได้อยู่ดีแล้ววะไปก็คงจะแบบเหมือนเลือดตัวเองจะหาย
ใช่ครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมพูดเลยนะ ผมก็คงไม่ไปหรอกครับ ถ้าไปเนี่ยผมก็ฆ่ามันไม่ได้อยู่ดี เผลอๆเนี่ยจะโดนมาฆ่าเองซะด้วยนะ ตอนนี้เนี่ย REDX นะครับก็ได้เลเวล 11 มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ฟาร์มอยู่แป๊บๆนะ ประมาณ 2 นาทีได้นะ แล้วผมก็จะมาอัพ stat ให้กับ REDX นะ ก็จะอัพในส่วนของ melee แล้วก็ defense นะครับเป็นเลือดกับหมัดเนาะ ก็มันต้องอัพอย่างนี้ไปก่อนแหละ เรายังไม่มีดาบแล้วก็ผลปีศาจนะ
ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับเราจะใช้เรือฟรีนะครับเพื่อความประหยัดนะครับถึงมันจะช้าแต่ก็ นะเพื่อความประหยัด
ใช่ครับ ผมต้องประหยัดตังค์ให้กับ REDX นะ ผมก็ต้องใช้เรือฟรีไปก่อนนะ ถึงเรือที่ซื้อเนี่ยมันจะแค่ 300 นะ แต่ผมเนี่ยจะเก็บตังค์ไว้ซื้อในส่วนของอันอื่นที่มันจำเป็นน่าจะดีกว่านะ
ไม่นึกว่ามันจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานเหมือนกันนะเนี่ยในการเดินทางข้ามเกาะมาโอ้ยอย่างแรกเราต้องมา set spawn
นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบ่นไปนะครับ มันต้องใช้เวลาสักครู่เลยนะ กว่าจะเดินทางมาถึงเกาะถัดไปเนี่ย พอผมเดินทางมาถึงเกาะใหม่แล้วนะ ผมก็ได้ไปเช็คราคาในการซื้อผลเนี่ยให้กับ REDX นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่ 26,500 นะในการซื้อรอบแรกของเราเนี่ย แน่นอนว่าผมก็ต้องฟาร์มเงินอีกพักใหญ่เลย กว่าจะได้มาซื้อผลให้กับ REDX
เราจะตีในส่วนของมังกี้ไปก่อนเลยแล้วกัน
สำหรับเกาะนี้เนี่ย quest แรกที่เราจะรับนะครับก็เป็น quest ของ monkey เนาะอย่างที่ผมได้รับไปนะครับซึ่งก็ฆ่ามันแค่6ตัวเองนะครับก็ EXP ที่ได้เนี่ยก็อยู่ที่ 1,800 นะแต่ว่าเราก็มีคูณ2อยู่ดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันลำบากมากครับลำบากมากในตอนฟาร์มนี่แหละแล้วก็ตายอีกแล้วนะตามนั้นแหละนะ แต่ผมก็คงจะบ่นอะไรไม่ได้นะเพราะเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาฝีมือแล้วก็อัพเลเวลของเราเนี่ยให้มันสูงๆเข้าไว้นะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้โหดๆนะ แล้วก็มีคนมาทักทายผมนะแต่ผมก็ทักทายกลับไปนะไม่ได้อะไรมากมายกับเขานะและผมก็ได้ไปรับ quest ในส่วนของกอริลลาดูนะคืออยากลองไงว่ามันเนี่ยจะโหดมากน้อยแค่ไหนนะเราจะสามารถฟาร์มได้หรือเปล่าผมก็เลยไปเช็คดูนะครับ แล้วไอ้คนที่มาทักทายผมเนี่ยเขาก็มาฟันช่วยผมนะแต่รู้ป่ะฟันใครฟันผมเนี่ยแหละแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะโคตรกวนตีน
ผมว่าเขาอาจจะหวังดีแต่แบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจขอแบบ สักทีหนึ่งได้เปล่าอะไรเงี้ย โอ้ไอสัตว์พอกูมาถึงแล้วก็ฆ่าตายเหี้ย โคตรเหี้ย มันเร็วจริงๆเลย
นั่นแหละครับท่านผู้ชมกวนไหมล่ะคือแบบผมก็นึกว่าจะมาช่วยผมฟาร์มไงอยู่ดีๆคือกำลังจะมาถึงมึงฟันตายเลยต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โหโคตรทำร้ายจิตใจแล้วก็อีกอย่างเนี่ยครับใช่ครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันผมสู้กับกอริลลาไม่ไหวครับถ้าผมสู้ต่อไปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ได้แหละแต่มันเสียเวลาเกินไปนะผมจึงไปฟาร์ม quest monkey เหมือนเดิมน่าจะดีกว่าไม่ใช่น่าจะดีกว่าหรอกมันดีกว่าเยอะเลยล่ะ
ไม่ไงนี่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 ไงนี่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 นี่ไง นี่ไง ไม่ไง
ใช่แล้วครับทุกคนสมองผมเริ่มไปแล้วนะ <laughs> คือตอนนั้นเนี่ยผมฟาร์มอยู่นานมากเลยนะจนแบบบ้าบอไปแล้วอะเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วอะ
เวล30โอเค30ไม่น่ายาก อย่างหนึ่งไอ้ลิงพวกนี้เราสามารถต่อยแทนได้อยู่นะ ว่าทุกคนงงที่ผมพูดแน่นอนเลย
อย่าว่าแต่คนดูงงเลยผมเองที่มาดูเนี่ยยังงงเลยนะว่ามันพูดอะไรของมันวะ
อีกตัวหนึ่งฮะตัวสุดท้าย นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบ ต่อยไปเลยต่อยไป เอ้ย25แล้วนี่เราเวล25แล้ว
นั่นแหละนะก็เหมือนจะเหงาอะแหละแต่ก็คงเหงาจริงๆแหละฟาร์มอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียว
มันเป็นการฟาร์มที่ลำบากมากแต่มันก็สนุกดีนะแบบได้กลับมาฟาร์มโลกใหม่ เดิมอีกรอบหนึ่ง
ใช่การที่เรากลับมาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยหรือสมัครรหัสใหม่นะครับมันเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะ
แล้วผมจะ ในเนี้ยตอนเนี้ยคือผมเล็งไว้เป็นผลแสงนะ คือในโลกหนึ่งอ่ะผมต้องใช้ผลแสงในการฟาร์มนะ
ใช่ครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผลแสงเนี่ยมันฟาร์มดีมากเลยนะในโลกหนึ่งเนี่ยมาทำให้เราเนี่ยเดินทางได้สะดวกมากนะครับในการที่เราจะไปเกาะต่อเกาะเนาะ
ด้วย29อ่ะ อีกนิดนึงเองอ่ะ ต่อยก็น่าจะได้มั้ง โอเค
และในที่สุดครับผมก็ฟาร์มเสร็จแล้วครับสำหรับเกาะนี้มันยาวนานมากเลยนะเอาตรงๆแล้วอะคือกว่าจะฟาร์มได้แต่ละตัวเนี่ยโคตรนาน แล้วก็เกาะต่อไปนะที่เราจะต้องเดินทางไปเนี่ยเป็นในส่วนของเกาะบาร์กี้เนาะ ก็เหมือนเดิมนะผมก็ใช้เรือฟรีเลยนะจากที่ผมนั่งมาเกาะแรกเนี่ยแหละ
โอเคเราไปที่เกาะบากี้กันเลยดีกว่า ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างที่จะนานนะครับเดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวเอาไปลงทุนซื้อผลก่อนดีกว่าเผื่ออาจจะได้ผลสายโลเกียนะ ถ้าได้ผลสายโลเกียมาก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันมอนจะได้ทำ damage กับเราไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากมาย ครับเรามา set spawn กันก่อนเลยดีกว่า
นั่นแหละครับความหวังของผมนะผมอยากได้ผลสายโลเกียนะก็เลยบ่นๆไปก่อน แต่ทุกคนรู้อะไรไหมครับไอ้เกาะลิงที่ผมบ่นๆไปเนี่ยว่ามันเนี่ยเสียเวลาค่อนข้างที่จะเยอะแต่รู้อะไรไหมไอ้เกาะบาร์กี้เนี่ยเสียเวลาเยอะกว่านะแถมมอนเนี่ยมันมีดาบเว้ยนะมันฟันผมเนี่ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะผมเนี่ยแทบจะสู้มันไม่ได้นะสู้ตัวหนึ่งเนี่ยเลือดหายไปเกินครึ่งเลยนะเรียกได้ว่าเกือบจะหมดหลอดเลยดีกว่า
โห ยากลำบากมากทุกคน มันยากลำบากมากบอกเลย
นั่นแหละครับมายังไม่ทันถึง1นาทีนะก็บ่นซะแล้ว
เข้าอีกแล้ว อ่ะดูต่อยไม่เข้าอ่ะต่อยไม่เข้าวะ โอ้ยมึงมีอะไรปะเนี่ย
ใช่ครับทุกคนมอนในเกาะนี้เนี่ยมันทำให้ผมฟาร์มยากกว่าเดิมด้วยนะทุกคนก็เห็นนะว่าผมเนี่ยต่อยไปแล้วอะแต่เลือดมันไม่ลดเลยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แถมมันเป็นหลายตัวด้วยนะที่มอนเนี่ยมันต่อยไม่เข้านะครับมันทำให้ผมเนี่ยเสียเวลากับเกาะนี้นานแบบมากๆอะทุกคน
ผมใช้เวลาฟาร์มกับมันนานมากเลยนะ เอาตรงๆ เนี่ย เรา เลเวล เยอะพอควรแต่ว่า เราตายค่อนข้างบ่อยมากอะ แต่ผมขอไว้ไปดูที่ขายขาดำก่อนตรงไหนวะตรงนี้ นี่ครับ โอ้โห 150,000
นั่นแหละครับขาดำเนี่ยมันแพงมากเลยนะสำหรับผมในตอนนี้ผมคงต้องเก็บเงินอีกนานเลยอะกว่าจะซื้อได้
ทองพวกนี้สำคัญมากเลยนะ สำหรับเลเวลหนึ่งอย่างเราอ่ะ มีคนว่ายน้ำมาด้วยนะครับมีดาบซอด้วย มาผมจะสู้ต่อไป สู้ต่อไปคิโตะคุง
ฟังจากเสียงดูสิโคตรน่าสงสารอ่ะคือกว่าจะฟาร์มได้แต่ละตัวนะครับคือแบบลำบากมากอ่ะแล้ว Red X เนี่ย damage ก็ยังไม่แรงด้วยนะแถมผมเนี่ยไม่ได้ซื้อดาบให้กับ Red X ด้วยมันเลยทำให้เราเนี่ยฟาร์มลำบากมากเลยนะครับ
ก็ต่อยไปเลยต่อยวัดกันไปเลย ตาย
นั่นแหละครับตามที่ทุกคนเห็นเลยตายแล้วตายอีกวนอยู่หลายรอบมากเลยนะ
ต้องทนเอาหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรตั้งแต่เริ่มต้นเรามีแต่หมัด เราก็หมัดอย่างนี้ มันต้องทำใจในการฟาร์มสักนิดนึง
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยตามเกาะนะครับก็มีดาบขายเหมือนกันนะแต่ผมอ่ะอยากซื้อดาบโยรุให้กับ Red X นะครับ
มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่ามันมีอะไรหรือเปล่า โหเบ่งก่อนตายเดี๋ยวมันก็ไม่ตายเราตายแทน เฮ้ยอย่ารัด อ่ะ แหมเมื่อกี้ถ้าเขาตีนะผมแบบ อยากจะร้องไห้อะ
ร้องไห้จริงๆนะกว่าจะต่อยได้แต่ละตัวเนี่ยลำบากมากผมต่อยตัวหนึ่งเนี่ยเหมือนแบบต่อยตัวหนึ่งตายรอบหนึ่งต่อยตัวหนึ่งตายรอบหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยคือแบบมันนานมากๆเลยนะกว่าจะฟาร์มได้แต่ละตัว นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมบ่นกับเกาะนี้นะครับมันมีอีกหลายฉากมากเลยนะแต่ผมเนี่ยตัดออกไปนะครับกลัวคนดูจะเบื่อที่ผมบ่นนะครับ
ชึบ ตอนนี้ มันใกล้จะหมดแล้ววะ EXP เราใกล้จะหมดแล้ววะทุกคน มันใกล้จะหมดแล้ววะ โอ้ย ผมว่าไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะ EXP เราใกล้จะหมดแล้ว โอ้ ผมว่า EXP เราได้หมดก่อนแน่นอนเลย หมดก่อนปะวะ ทันปะวะ เอาจริงๆถ้าผมต่อยตั้งแต่ตอนแรกนี่น่าจะได้อยู่นะ ทันปะวะทันปะวะ ทันโอ้โห ทันพอดีเลยชิว
ถ้าผมตัดสินใจช้ากว่านี้นิดนึงนะไม่ทันแน่นอน
ไม่มีคนเนี่ยทุกคน ถือว่าดีมาก เราจะรีบสุ่มแบบไวๆมาหวังว่า อย่างน้อยก็ คนละผลแสงพึบ ผลกิโล ผลกิโล
นั่นแหละครับผมคงจะหวังให้ Red X เนี่ยได้ผลแสงก็คงจะยากเกินไปนะครับก็เลยได้ผลกิโลมาแทนแต่ถามว่าผมใช้ไหมก็คงไม่ได้เอาไปใช้นะครับก็คงจะต้องวางมาทิ้งไว้ในเกาะลิงเนี่ยแหละ
เราเสียเงินฟรีๆ ไปกับผลนี้นะก็ยังดีกว่า มันไม่รู้สิ มันก็อยู่ในตระกูลของผลบอมเลยนะโอเคเรา ต้องทิ้งมันแค่นี้นะครับเราต้องไปต่อนะครับโอเคเราจะรอช้าไม่ได้
แล้วผมก็ให้ Red X นะครับฟาร์มอยู่พักใหญ่เลยนะ จนตอนนี้เนี่ยมีเงินอยู่ 32,000 แล้วนะครับ ผมจึงให้ Red X นะครับขับเรือมาที่เกาะหิมะนะครับ แต่ไม่ได้มาฟาร์มหรอกนะ มาซื้อฮาคิครับ ใช่ครับ เราเนี่ยต้องมีฮาคิไว้นะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ
โอเค ก็จะเป็นอันนี้เนาะ 25,000 สวย ซื้อมาเลย ครับผมก็ได้ไปเรียนวิชาเรียบร้อยแล้ว ชึบนี่ ยอ ผมบอกเลยว่า เราจะแข็งแกร่งกว่าเดิม โอเค ได้อยู่
หลังจากที่ผมมีฮาคิแล้วเนี่ย มันทำให้ผมนะครับฟาร์มง่ายขึ้นเยอะมาก บอกเลยว่าดีกว่าตอนแรกเยอะเลย ตัดภาพมานะครับนะตอนนี้ Red X นะครับฟาร์มถึงเลเวล 60 แล้ว โอ้โห บอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆเลยนะครับสำหรับเกาะบาร์กี้ แต่ก่อนที่ผมจะย้ายไปฟาร์มเกาะถัดไปนะครับ ก็ได้มีผู้เล่นเนี่ยมาทักทาย Red X ด้วยนะ
ทำไม จะเอา จะ PVP ก็ได้อะนะ จะ PVP หรือเปล่าล่ะ
แต่สุดท้ายนะครับการทักทายของพวกผมเนี่ยก็จบด้วยที่การจ้องหน้ากันนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ให้ Red X นะครับนั่งเรือไปที่เกาะทะเลทรายเนาะก็เป็นเกาะถัดไปเนี่ยที่เราจะต้องไปฟาร์มนั่นเอง
อย่าสงสัยเลย ครับ อย่างแรกเป็น spawn point ก่อน โอเค ก่อนนี้ไม่น่าจะมีคนฟาร์ม ก็คงไม่มีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันเลยดีกว่า
โอเคครับ quest แรกที่ Red X เนี่ยจะมาฟาร์มในเกาะทะเลทรายนะครับ เป็นในส่วนของ quest level 60 นะครับ ก็เป็นโจรทะเลทรายเนาะก็ฟาร์มไม่ยากนะครับฟาร์มง่ายอยู่นะ ง่ายกว่าเกาะบาร์กี้เยอะเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วนะ
แล้วผมจะเก็บตังค์ให้ได้ถึง 150,000 150,000 นะ ขาดำ ผมจะพยายามเก็บให้ได้นะ
นั่นแหละครับ ผมต้องเก็บตังค์อีก 150,000 เลยนะ ซึ่งมันสำคัญมากนะสำหรับพวกขาดำอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องทำหมัดซุปด้วยนะครับ
เอา อยู่ดีๆก็ได้กลายเป็น ก็เรียกว่าอะไร เบคอนเลย มันไม่ใช่เบคอนสิ เรียกว่ากลายเป็นนูบเลยก็ว่า <laughs> อยู่ดีก็ได้กลายเป็นนูบ
ใช่ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ผมให้ Red X เนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆนะ จนอยู่ดีๆเนี่ยREDX ก็ได้กลายเป็น noob ไปจนได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็น่าจะ bug อะไรนะ
อยู่ดีๆก็ได้กลายเป็นนูบเฉย งงจะจัด ตุย ผมว่าเลยว่าตุย โอเคครับ หลังจากที่เรา ผ่านร้อนผ่านหนาวมา เราก็ได้กลับมาเป็นคนเดิม
ถึงกับต้องใช้คำว่าผ่านร้อนผ่านหนาวไว้นะ แต่ก็จริงกันแหละ กว่าจะฟาร์มมาได้นะครับ แต่เกาะนี้เนี่ยง่ายจริงๆนะ ฟาร์มง่ายจริงๆ ง่ายกว่าเกาะบาร์กี้เยอะมากๆเลย
โอเคนะท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ย ใน 24 ชั่วโมงของเรานะครับ เราดำเนินการมาถึง เกาะทะเลทรายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเหนื่อยจัดๆเหนื่อยสัสๆเลยสำหรับการ ฟาร์มอะไรแบบนี้ โอเค เราก็ ยังคงอยู่ในส่วนของ ทะเลทรายอยู่อีกเช่นเคย แล้วแถมเวลาก็ยังอยู่ด้วย ถือว่าโคตรดี ของมันโคตรดี ต่อไปนะครับ เราก็จะฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆ ซึ่ง ในเกาะนี้เราต้องฟาร์มไม่ถึงเลเวล 90 นะ 90 แล้วก็เราสามารถรับ quest ต่อไปได้แล้วนะครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ
ใช่ครับ ทุกคนอาจจะงงนะ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังเอง ไอเสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับ แล้วก็คลิปที่ทุกคนเนี่ยได้รับชมไปข้างต้นเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นคลิปไม่ใช่คลิปดิเรียกว่า stream จากทางช่องผมเองนะครับ ผมก็ได้ stream Blox Fruits ให้ทุกคนดูกันเลยนะ ก็คือแบบ ต่อจากนี้นะครับในคลิปนะครับผมก็จะมา stream สดๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาดูใน stream ของผมเนี่ยก็จะได้เห็นแบบภาพบรรยากาศสดๆในการฟาร์มเวลที่ผมจะเอาไปทำคลิป 24 ชั่วโมง Blox Fruits นั่นเอง
ตอนนี้เราสามารถสุ่มผลได้แล้วนี่หว่า เดี๋ยวขอค่านี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม
นั่นแหละครับ ตอนนี้นะครับผมมีตังค์ที่จะสุ่มผลในรอบต่อไปนะครับ ก็เป็นผลที่2ไงนะ ที่ผมจะได้ไปสุ่มนะครับ รอบแรกเนี่ยเราได้ไปผลกิโลไปเนาะ แต่ทุกคนจำที่ผมบ่นกันได้ไหมครับ ว่าผมเนี่ยอยากได้ผลอะไร แต่ทุกคนมารอดูกันนะครับ ว่าผมจะได้ผลอะไร จะได้อย่างที่หวังหรือเปล่า
เราจะเดินไปแบบมัดเข้มเลยนะ มันไม่มีดาบด้วย ทุกคนว่าเขาจะฆ่าผมไหม ไม่ฆ่าวะไปแล้ววะ ถือว่าดี มันก็กลัวเราเหมือนกันแหละ เอาตรงๆนะ มันก็กลัวเราเหมือนกันแหละ ขอได้ผลดีอันนี้เป็น ผลที่2นะ ที่เราจะมาสุ่ม รอบที่2รอบที่2เฮ้ยได้ผลแสง ถือว่าดี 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 คือตอนแรกเนี่ย พี่วางแผนไว้อย่างนี้เว้ย เฮ้ย ไม่นึกว่าจะได้ผลแสงเนี่ย ขอปุ๊บได้ปั๊บปั๊บ ขอปั๊บปั๊บได้ปุ๊บปุ๊บ ทำไมเรามา stream อะไรอย่างงี้แบบ stream ที่แบบเขาเรียกอะไร stream ไปทำคลิปเนี่ยอะไรมันก็ดูดีไปหมดเลยนะ แปลกดีเหมือนกันได้ผลแสงนะ เราจะกินแบบไม่รอช้าเลย
นั่นแหละครับ มันเป็น EP แรกที่ดีมากๆเลยนะ เราสุ่มผลแสงได้แบบไวมากๆอ่ะ ดังนั้นเนี่ย REDX นะครับ จะฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นแบบ 100% เลยนะ ดังนั้นเนี่ยดาบโยรุนะครับ ผมก็ต้อง อาจจะซื้อในแบบตอนท้ายๆนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องซื้อแน่นอนนะครับ แต่ว่าใน EP 1-3 เนี่ยอาจจะยังไม่มีดาบโยรุนะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ปุ๊บพับปุ๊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 บได้ปั๊บปั๊บแม่งโคตรสุดยอดนะบอกเลยว่า ช่องนี้มากับดวงนะยิ่งมาทำคลิปอย่างนี้นี่ดวงมันดีเหลือเกิน นี่ไงเนี่ยแหละผลดีของเราเว้ย
นั่นแหละครับทุกคนฟาร์มง่ายมากๆแบบเลือดก็ไม่ต้องเสียนะต่อจากนี้เราจะฟาร์มแบบสบายๆเลยโหยถ้าทุกคนฟังผมบ่นตั้งแต่ช่วงแรกๆนะมาถึงตอนนี้เนี่ยเสียงนี่แบบเปลี่ยนไปเลยนะ และผมก็ได้ให้ Red X นะครับฟาร์มไปสักพักหนึ่งเลยนะจนตัว Red X เองเนี่ยเลเวลอยู่ที่ 90เนี่ยพร้อมที่จะไปเกาะใหม่แล้วเนาะไอเกาะที่จะไปในถัดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกาะหิมะนะครับก็เป็นเกาะที่เราเนี่ยไปซื้อฮาคินั่นเอง
ตรงนู้นเลยเราก็จะไปเลยแบบไม่รอช้า
นั่นแหละครับด้วยความที่มันเป็นผลแสงเนาะมาทำให้เราเนี่ยเดินทางได้ไวมากๆเลยนะอีกอย่างหนึ่งนะครับเราแทบจะไม่ต้องซื้อเรือเลยนะ
มา เซตเป็นที่เรียบร้อย
แล้ว quest แรกนะครับที่ Red X เนี่ยต้องมารับในเกาะนี้นะครับเป็นในส่วนของ quest โจรหิมะนะครับ แล้วก็เป็นอีกเกาะหนึ่งนะครับที่ Red X เนี่ยฟาร์มสบายมากเลยนะแถมตอนนี้นะครับผลแสงของเราเนี่ยก็ได้ปลดล็อก skill X มาไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งทำให้เราเนี่ยฟาร์มไวมากมากมากแหมไม่รู้ว่าจะกี่มากนะ
ครับ skill X โอ้ skill X skill นี้นี่เอง ถึงกับต้องลืมถึงกับต้องลืม เฮ้ยเรามี ใบประกาศติดข้างหัว ฮันเนาะ โคตรเท่บอกเลย ว่าโคตรเท่เราต้อง แคปภาพไว้จะหน่อย นี่ไว้ทำปกคลิป
แม่ไหนๆก็พูดถึงปกคลิปเนาะทุกคนเนี่ยชอบปกคลิปที่ผมทำขึ้นมาไหมถ้าชอบเนี่ยยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์ให้กันด้วยนะโอ้โหจะจบคลิปอยู่แล้วอะเพิ่งมาบอกว่าให้กดไลค์กันแม่ไม่ได้เรื่องเลย ถ้าใครดูผมบ่อยๆหรือติดตามเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ PVP มากและในตอนนี้นะผมก็จะไปเปิดคนอื่นด้วยนะ
เฮ้ยมาละมาละมาละ เอาละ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  เอาละเอาละ โอ้ยชอบปุ้ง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  ไปไหนพวกไปไหนพวกไปไหนพวก มันก็ต้องมีอย่างเงี้ยแหละ อยู่ดีก็ได้ฆ่าคนเป็นไง
สนุกกันแหละ ฟังจากเสียงแล้วเป็นคนแรกนะครับที่ผมได้ฆ่าเนาะ
เฮ้ยมันกลับมาว่ะมันกลับมาว่ะเอาเปล่าเอาเปล่านาย เราอุตส่าห์เปิดนายแบบไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจว่าสั้น <laughs> ผมกลับมาดูตัวเองเนี่ยตลกมากๆเลยนะ
เพื่อนเรามาช่วยแล้ว เรามาช่วยนายแล้ว เราไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายนาย เราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายนาย เอาเลยเพื่อนเป็นที่ เฮ้ยเพื่อนนายล่างลงไปข้างล่างทำไม เพื่อนช่วยตีดิโอ้โห โคตรแน่นเลย เย้ นายไม่ได้ quest เหรอเพื่อนอ้าวทำไมเพื่อนไม่ได้วะเพื่อนไม่ได้เหรอ
นอกจากจะฆ่าเขาไม่พอนะยังมาแย่งเยติเขาอีกแต่ช่วยไม่ได้นะผมก็นึกว่าเขารับ quest แล้วอะ แต่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ฆ่านายไปถ้านายมาดูคลิปเราเนี่ยเราขอโทษจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจ <laughs> และนี่ก็เป็น quest สุดท้ายของเกาะนี้แล้วนะครับที่ Red X จะฟาร์มเนาะตอนนี้เนี่ย Red X ก็ได้เลเวลอยู่ที่120เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะเกาะต่อไปนะครับก็จะเป็นเกาะมารินฟอร์ดเนาะแต่ว่าระหว่างเดินทางไปเกาะมารินฟอร์ดเนี่ยปรากฏว่ามี quest บอสขึ้นมานะผมเลยให้ Red X นะครับไปตีนะครับผมมั่นใจนะว่า Red X เนี่ยสามารถชนะได้นะ
เกิดแล้วด้วย ตีไหวป่าวเนี่ย
Red X นะครับใช้เวลาสักครู่เลยนะในการตีบอสอาลองซึ่งไม่มีคนอื่นมาช่วยตีเลยก็โซโล่เดี่ยวไปเลยดิ แต่รู้อะไรไหมครับการที่เรามาตีคนเดียวเนี่ยไม่มีโอกาสได้ดาบของอาลองเนี่ย 100% เลยนะ แล้วก็แน่นอนนะครับได้มาง่ายๆเพราะผมเนี่ยตีคนเดียว
เย้ได้ดาบมาแล้วได้ดาบมาแล้ว
หลังจากที่ตีบอสอาลองเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ให้ Red X นะครับเดินทางไปที่เกาะมารีฟอร์ดเนาะเป็นการผจญภัยของเราครั้งถัดไปนั่นเองยังไงเนี่ยทุกคนก็รอติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับการผจญภัยในวันนี้ไม่ใช่วันนี้สิเรียกว่า EP นี้ดีกว่าก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ